หญิงมนฤดีเขาอายุ 81 แล้วนะ เด็กชายเอี่ยมพวงเพิ่ง 71 สู้เขาไม่ได้แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวฟังหงายหน้าเอาหนูชงหนี
วันนี้ไม่ยอมใส่เสื้อกันหนาว บอกว่าอะไรนะ เนี่ยลมเย็นลมหนาวแล้วทำไมไม่ใส่เสื้อกันหนาวฮะ เมื่อกี้บอกหนูว่าไงนะ มันไม่สวยมาซัน พอดูรูปตัวเองแล้วมันมีเสื้อคลุมไม่สวย วันนี้เขาสวยด้วยเนี่ยโอ้ยชุดยาวมีผ้าพันคอ สวยแล้วป่ะทีนี่ สวย สุดท้าย ทนหนาวไม่ไหว แต่วันนี้อากาศหนาว อากาศเย็นจริงๆนะนี่ คนสวยทนไม่ไหว